วันนี้ผมก็จะมาทำตามคำขอที่ FC ขอมา บอกให้ผมแต่งรถ Lamborghini ของพี่บี้ The Ska ในเกม Car Parking คลิปนี้ผมก็จะมาจัดให้แล้วนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ารถของพี่บี้เนี่ยในเกม Car Parking เนี่ยมันจะไม่มีแต่ผมไปหาดูมันมีนี่ว่าเป็นรู้สึกว่าจะเป็น Lamborghini Gallardo นะครับ แต่ของพี่บี้เนี่ยรู้สึกว่าจะ เป็นรุ่นที่ไม่เปิดประทุนครับผม แต่ในเกมเนี่ยมันมีแค่รุ่นเปิดประทุนอย่างเดียวครับนี่ครับ แต่ผมขอเปลี่ยนมุมกล้องเอามุมกล้อง first person นี่ครับผม ถ้าเป็นรุ่นของพี่บี้นะครับ มันจะเป็นหลังคาเลยนะครับ มันจะไม่เป็นแบบนี้ มันจะไม่เปิดประทุนนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เราเอาแค่ให้ใกล้เคียงก็พอแล้วนะครับ แต่งให้เหมือนรถพี่บี้ก็พอแล้วนะครับ ถ้าเราดูมุมมองด้านหน้าแบบนี้สมมติว่าเราแต่งมาแล้วเนี่ย ถ้าเรามาดูมุมมองแบบนี้ มันก็จะออกมาเหมือนนะครับผมออกมาสวยเลยแหละ เรียกได้ว่าอาจจะเหมือนรถพี่บี้เป๊ะๆเลยก็ว่าได้ เอาจริงๆนะทุกคน รถพี่บี้เนี่ยไม่ได้แต่งยากอะไรเลยครับ เพียงแค่ทำสีให้มันเป็นสีทองๆนิดๆ แค่นี้ก็เหมือนแล้วครับ คลิปนี้ผมคิดว่านี่ไม่น่าจะยาวสักเท่าไหร่หรอกนะครับ ทุกคนก็น่าจะใช้เวลาระยะเวลาในการแต่งไม่นาน หลังจากที่แต่งเสร็จก็จะพาทุกคนเอาไปหาแข่งเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็เหมือนเดิมครับผมอ่ะก็ไม่มีอะไรจะทำเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนเอาไปขับแท็กซี่เล่นกันนะครับ ก็ตามนั้นเลย แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราเอารถไปแต่งกันก่อนครับ ตอนนี้ กาลาโดคันนี้ผมซื้อมาในราคา 900,000 กว่าบาทในเกมนะครับผมก็ไม่แพงนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวผมต้องไปอัพเครื่องก่อนเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยผมไม่เคยซื้อมาแต่งเลยนะครับ เอาเดี๋ยวนะซื้อเครื่องยนต์แต่แรงม้า-38อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรลองใส่ไปก่อนแล้วกันเผื่อมันจะขึ้นมา 925 แรงม้า มันจะถึงหรือเปล่าเนี่ย น่าจะถึงอยู่หรอมั้ง นี่ไงได้ 925 แรงม้าพอดี ว่ะเข้าท่า ในส่วนของ gearbox เกียร์บล็อกนี่ผมไม่ได้จูนอะไรเลยวะ เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนต่อไปเดี๋ยวเราไปแต่งในส่วนของสี <clears throat> รถใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเอ้ยไม่เป็นไรงั้นเอาสีรถก่อนตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนล้อก่อนเดี๋ยวเอาสีรถก่อนแล้วกันนะครับ สีรถนี่จะเป็นสีทองทองจริงๆมันมีวิธีทำให้มันเป็นสีโครเมียมทองอยู่นะครับแต่มันต้องใช้ FGG ทำแต่ผมทำไม่เป็นนะดิผมก็เลย ตัดสินใจที่จะ เอาเป็น สีเหลืองๆออกทองๆที่มันใกล้เคียงแล้วกันนะครับผมทุกคนผมคิดว่าสีรถ PB ก็น่าจะประมาณนี้เลยครับ ผมขอปรับอันนี้ใหม่ดิ โอเคน่าจะได้ประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับผมสปอยเลอร์นี่ไม่มีนะรู้สึกว่าจะไม่มี แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ ล้อรถพี่บี้ในเกมนี้เดี๋ยวผมหาก่อนว่ามีหรือเปล่า เป็นมันคล้ายๆอันนี้อ่ะ อันนี้หรือเปล่าวะ น่าจะประมาณนี้อ่ะล้อรถของพี่บี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมเอาอันนี้เลยละกันก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องเลือกอะไรเยอะแยะมากมายครับ จากนั้นก็ผมทำการเปลี่ยนเป็นสีดำครับ เวล สีล้อ สีดำโอ้โหอันนี้รู้สึกว่ามันจะดำแบบดำด้านนะครับ ผมต้องมาปรับในส่วนของตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหม มันจะดำแบบ โอ้โหหล่อเลยอะ หล่อเลยจังหวะนี้ เอาละน่าแต่งประมาณนี้ก็น่าจะ ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับทุกคนสำหรับรถพี่บี้ The Ska นะครับ <laughs> มันทองยังไงวะเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเอาประมาณนี้พอแล้วเอาให้ใกล้เคียงแค่นี้พอแล้วนะครับทุกคนมันดูยังไงให้มันสีทองวะแต่มันก็หล่อนะเนี่ยมันหล่อเลยอะ ถือว่า ใกล้เคียงไปทุกคน หลังจากที่เราแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอไปดูสีในเกมมันอีกทีนึงก่อนละกันนะครับผมว่า ถ้าไปดูในเกมเนี่ยสีมันจะออกมาเป็นสีทองหรือเปล่า มาครับทุกคนตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเอามาจอดใส่แดดๆนิดนึงเดี๋ยวผมจะลองลงไปดูว่า สีออกมาเป็นสีทองหรือเปล่า มันโครเมียมนิดเดียวเองครับ นี่เห็นไหมมันเงาแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันเงากว่านี้อีกสักหน่อยเดี๋ยว เอาใหม่เดี๋ยวผมจะลองไปปรับให้มันเงากว่านี้อีกสักหน่อยผมอยากให้มันโครเมียมกว่านี้อีกนิดนึง อ๋อนี่ไงเราต้องเอาสีเหมือนกันอ๋อก็ว่าอยู่ นี่ไง ตอนแรกก็นึกว่าจะแต่งไม่ได้ผมก็นึกว่าอยู่ทำไมมันสีมันแปลกๆวะ อ๋อมันต้องเอาเป็นสีเหลืองเหมือนกัน กับสีโครเมียม นี่ไงโอ้โห เหมือนเลยทีนี้ เหมือนเป๊ะเลยทีนี้ ได้วะ เอาวะได้วะทุกคน ทีเนี้ยน่าจะเหมือนที่สุดละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันอีกสักที online mode ครับเข้าไปในด่าน Desert ครับผม เพราะว่าผมชอบเล่นด่านนี้นะครับเอามาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตอนนี้ผม warp มาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอเคครับเราลงมาดูสีกันอีกสักทีหนึ่ง มาดูกันว่าสีมันจะสีทองจริงหรือเปล่า ทางนี้มองไม่ค่อยเห็นรู้สึกว่ามืดนิดนึง ผมรู้สึกว่าสีมันออกมืดๆนิดนึงว่ะ อยากให้มันสว่างกว่านี้สักหน่อย ผมอยากต้องการสว่างกว่านี้เฮ้ยใครวะเนี่ยทำไมมาจอดรถตรงนั้น อ๋อปรับตัวนี้อีกทีนึง นี่ ผมคิดว่าแบบนี้น่าจะใกล้เคียงที่สุดละ แล้วเราไปดูกันในเกมกันอีกรอบนึงโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสีรถกันอีกสักรอบนึงครับ ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังมืดๆอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไร ผมคิดว่าน่าจะทำได้เต็มที่เพียงเท่านี้แหละ นี่ครับผม ทองโครเมียมครับ ถือว่าใกล้เคียงถือว่าทำออกมาดีเฮ้ย ใครวะรู้จักผมหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าจะรู้จักหรอก ไปครับทุกคน เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่กลาดครับ กลาดอะไรวะมุ่งไปที่ตลาดสำหรับรถคันนี้โอ้โห สำหรับรถคันนี้ผมก็คิดว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกนะครับ ผมไปสู้กับคนในเกมเนี่ยผมก็สู้ไม่ค่อยได้อยู่ดีครับผมเลยไม่อยากจะแข่งด้วย ไหนๆก็มาละ ขอจัดคันนี้หน่อยละกันนี่มา แรงจริงหรือเปล่าเราอะ นี่มา ทา R34 พันแรงม้า 1,695 แรงม้า มา อะไรเนี่ย มีการมาทำอีโมจิอะไรเนี่ย รถยังไงรถผมก็สู้ไม่ได้ทุกคน ปรับเป็นขับ 4 มาครับ เอาไปมุมนี้แหละ เอาแล้ว F1 ใครมาจอดอยู่ตรงนี้วะเนี่ย <laughs> มาครับ ผมว่าเขาสลับชัวร์เลย หายครับ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ก็ได้ 9.1 นะครับผมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ โอเค ก็ถือว่าพอได้อยู่พอได้อยู่ เอาจริงๆนะทุกคนผมยังรู้สึกว่าสีรถมันยังมืดๆไปยังไงไม่รู้ว่ะ อันนี้คือมืดจริงมืดจริง แต่พอจะปรับให้มันสว่างเนี่ย ความโครเมียมมันหายไปเว้ย แต่พอดูในเนี้ยคือมันสว่างอยู่นะ อันนี้ความโครเมียมครับนี่ถ้าปรับลงจะเป็นทึบเลย ถ้าปรับลงแบบนี้สีมันสว่างขึ้นก็จริงแต่ มันจะไม่โครเมียมเอาดิ แบบนี้ค่อยดูสว่างขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกันอีกสักรอบหนึ่งสิ แบบนี้น่าจะพอได้อยู่ครับทุกคน ลองเข้าไปดูในเกมว่าถ้าดูในเกมเนี่ยมันจะสว่างเหมือนที่เราดูในกระดาษของเราหรือเปล่าผมอยากรู้ตรงนี้ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ แบบนี้ค่อยดูสว่างขึ้นมาหน่อยแต่มันจะเสียความโครเมียมลงไป ความโครเมียมมันจะหายไปนะครับผมแต่มันก็ยังเงาอยู่นะครับถามว่ามันเงาไหมมันก็ยังเงาอยู่ นะครับมันก็ยังโครเมียมมันก็ยังเงาอยู่แต่มันจะน้อยไปแต่เราจะได้ในความสว่างเพิ่มขึ้นมา ก็ถือว่า โอเคนะครับ ประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคที่สุดละนะครับผมโครเมียมประมาณนี้ โอเคต่อไปครับผมไปทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการขับแท็กซี่กันดีกว่าครับนะ ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับตอนนี้ ก็รับภารกิจเลยแล้วกันนะครับเอารถพี่บี้มาขับแท็กซี่นะครับผม <laughs> ผมจะวิ่งระยะทางที่ใกล้ที่สุดก็พอแล้ว 4.8 กิโลเมตร แหมแท็กซี่เปิดประทุนมันไม่ธรรมดานะเนี่ย ใครได้นั่งถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับผมรถพี่บี้ The Ska ซะด้วยนะครับสีทองโอ้เลย ถอยก่อนนะครับถอยก่อน รถพี่บี้วิ่งแท็กซี่ได้ไหมได้ครับผมนี่มาดูเลยว่าได้จริงหรือเปล่า ขึ้นมาเลยครับคุณลูกค้าแท็กซี่สุดพรีเมียมมารับแล้วจ้า โอเคจ้า จับดีๆนะครับผม ไปทุกคนได้เวลาที่เราจะไปส่งลูกค้าแล้ว แถวนี้ก็เป็น สถานที่แข่งรถของแก๊งวัยรุ่นเมกาครับผมนี่ วัยรุ่นเมกาก็จะมาแข่งรถกันครับ แข่งทุกวี่ทุกวันเลยนะตอนนี้ไล่จี้ตูดผมมาละนี่แซงผมไปเรียบร้อยแล้ว อุ้ยไปโอ้โหนึกว่าจะชนอุ้ยดู skill การหลบผมขั้นเทพ เมื่อกี้เกือบชน ถ้าชนเมื่อกี้น่าจะเละอยู่นะครับทุกคน แต่ผมมือไวไงผมกดตัววาร์ปรถทัน ช่วงล่างไม่ค่อยดีอ่ะเอาอีกแล้ว น้ำมันหมดอีกแล้วครับผม แล้วชื่อใครวะเนี่ยทำไมชื่อเด่นจัง ป๋าฟิล์มไทยแลนด์ <laughs> เจอกันอีกแล้วสจ อะไรวะนะ โอ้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  รู้สึกว่าจะเป็นที่ตัวเกมมันกระตุกนะครับผมไม่น่าจะเกี่ยวกับสเปคคอมผมแล้วนะครับตอนนี้ ได้มาส่งเมืองนี้อีกแล้ว มาเล่น car parking ทีไรก็ได้มาส่งตรงนี้ตลอดเลยวะ ปกติจะลงตรงนี้นี่ อันนี้ทำไมรู้สึกว่าลงไกลจัง ลงตรงไหนเราอะ โอ้โหโคตรไกลเลย โอ้ชนนิดเดียวก็ไม่ได้อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียวาร์ปเลย โอเคครับผมคุณป้าครับผมเชิญลงเลยครับผม ก็ได้มา 1,000 เหรียญนะครับผมทิปอีก500นะครับผมสำหรับการขับเร็วยิ่งเราขับเร็วเราก็จะได้ทิปเยอะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรับลูกค้าต่อเลยแล้วกันระยะทางที่ใกล้ที่สุดนี่ครับผม 0.5 กิโลเมตรนะครับน่าจะประมาณ500กว่าเมตรนะครับไม่ไกลนะครับผม เราจะเน้นรับลูกค้าที่อยู่ระยะใกล้เท่านั้นนะครับลูกค้าไกลๆเราจะไม่รับเพราะว่าผมเคยวิ่งไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ วิ่ง21กิโลก็ได้เงินมา 2,000 น่ะ แต่ผมวิ่ง4กิโลเนี่ยวิ่งมาเนี่ยได้ 1,000 แล้วทุกคนคิดเอา8กิโลก็ 2,000 ละ คือทำออกมาได้ไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่กับการที่ เราต้องวิ่งรถไกลๆอ่ะ ไกลๆแทนที่จะได้สักประมาณ 4,000 5,000 กลับได้แค่ 2,000 ผมละงง ดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะ รับลูกค้าที่ระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตรประมาณนี้กำลังพอดีเอา ชิบหายแล้วคุณลูกค้าน้ำมันหมดครับ <laughs> ลูกค้าครับน้ำมันหมดช่วยเข็นรถให้ผมหน่อย โอ้ถึงพอดีไม่ต้องเข็นไม่ต้องเข็น โอ้ยถึงปั๊มพอดีสตาร์ทอีกสักรอบได้ไหมเนี่ยกะว่าจะเข็นเข้าปั๊มเลยเนี่ย เดี๋ยวไหลได้ไหมไหลได้ไหม ผมกะว่าจะไหลเข้าปั๊มเนี่ยไหลถึงไหมเนี่ย ไหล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  ไหลอีกไหลอีก ไหลอีก ไหลอีกไหลอีก เฮ้ยรถผมมันขยับอยู่โอ้ผมว่าซื้อเอาดีกว่านี่ กว่าจะไหลให้ผม โอเคครับผมลูกค้าคนต่อไปรับเลยดีกว่าครับ อ๋อตกใจหมดนึกว่ามีแค่20 กิโล โอ้ใจหายใจคว่ำ ไกลไกลก็ไกลเกิน มาลูกค้าท่านนี้ครับผม ก็ใครที่ชอบเกม Car Parking ก็ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอแค่คนละ1ไลค์พอแล้วนะครับผมกับการมาทำรถพี่บี้ The Ska ในครั้งนี้คลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมายหรอกนะครับ แต่ผมก็มาทำแบบว่า เผื่อคนว่างๆไม่มีอะไรดูก็สามารถมาดูคลิปของผมได้นะครับดู คลายเครียดได้นะครับดูเพลินๆนะฮะดูแบบคลิปไม่มีสาระอะไรแบบนี้ก็ดูเพลินๆไป ประมาณนั้นนะครับผมคลิปผมถ้าจะหาสาระจากคลิปผมก็ให้ปิดคลิปไปได้เลยครับเพราะว่าไม่มีสาระครับ <laughs> อย่างเช่นการที่ผมเอา รถคนดังมาขับแท็กซี่อะไรแบบนี้ครับผมคือมันหาสาระไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวโอ้กี่รอบมาได้เอา เป็นไงเป็นไงมันเป็น step มันเป็น step โอ้โห ลูกค้านี่เสียววาบวาบเลยจังหวะนี้ มันเป็นเทคนิคการทำให้ลูกค้าตื่นเต้นนะครับผมการขับแท็กซี่แบบนี้ถุยไม่เกี่ยวละ จังหวะนี้ครับผมนี่ครับผมทางที่ดีที่สุดคือทางตรงครับ <laughs> อุ้ยผมว่ามันเริ่มจะเลยเถิดไปละ โอเคครับ วิ่งแท็กซี่กันต่อ ก็เลี้ยวหรือเปล่า ไม่เลี้ยวนะครับผมเอาเลี้ยวนี่ว่าก็นึกว่าจะไม่เลี้ยว ดิฟเข้าโค้ง ตรงนี้ป่ะ น่าจะตรงไอ้ด่านนี้ป่ะด่านเก็บเงิน โอเค ตอนแรกผมว่าจะมาทำหัวลากนะครับผมแต่ก็เอาไว้ก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยมาทำอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหัวลากนะครับ นะก็เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยละกันนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากดูเกม Car Parking ก็คอมเมนต์บอกว่าอยากดูเกม Car Parking อีกนะครับพี่ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนผมคิดว่าการวิ่งแท็กซี่ของเราในวันนี้น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เอาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็มันไม่ได้มีสาระผมก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวอะไรมากมายเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อเกินไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวล่ำลาไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมว่าเอาไปขายดีไหมยังไม่ขายดีกว่านะครับผมโอเคครับ